ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง ทัพไทยเปิดภาพปฏิบัติการจริงของทหารไทยหน่วยเรนเจอร์ ที่บุกขึ้นไปยึดภูมะเขือ ทวงคืนแผ่นดินไทยของเรากลับมาอย่างสมศักดิ์ศรี นอกจากนี้ชาวบ้านไทยลุกฮือไปประจันหน้ากับเขมร ที่รื้อรั้วลวดหนามในบ้านหนองจาน ลั่นชาวบ้านต้องเจอชาวบ้าน และด้านกลาโหมยังประกาศชัด ยิงได้เลย ถ้าหากมีการลุกล้ำอธิปไตยของเราแม้แต่นิ้วเดียว ขอเล่ากันที่เรื่องภูมะเขือก่อนเลยครับ ทหารไทยของเรานี้เสียสละเอาชีวิตเข้าแลกเลย เพื่อทวงคืนภูมะเขือที่เป็นของไทยกลับคืนมาเพื่อชาวไทยทุกคน
อันนี้คือคลิปเหตุการณ์จริงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณช่วงวันที่ 24 ถึง 26 สิงหาคมปี 2568 กองทัพของเราได้รับรายงานว่า มีทหารเขมรแอบลักลอบเข้ามายึดพื้นที่บนภูมะเขือซึ่งเป็นแผ่นดินของเรา งานนี้กองทัพไทยไม่ยอมอยู่เฉยๆ มีการสนธิกำลังทหารไทยหลายหน่วยงาน โดยเฉพาะหน่วยปฏิบัติการจู่โจมเรนเจอร์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเก่งกาจและความเด็ดขาดอยู่แล้ว
ค่ะ
ทางหน่วยเรนเจอร์เนี่ยบุกขึ้นไปบนภูมะเขือ เข้าปะทะผลักดันทหารเขมรที่รุกล้ำเข้ามาจนต้องถอยร่นหนีกลับออกไปแบบไม่เป็นขบวนเลย สุดท้ายทหารไทยของเราก็สามารถเข้าควบคุมพื้นที่ไว้ได้ทั้งหมด และภาพที่น่าประทับใจที่สุดก็คือการนำธงชาติไทยของเราขึ้นไปโบกสะบัดอยู่บนยอดภูมะเขือ ประกาศให้โลกรู้ว่านี่คือแผ่นดินไทย ใครก็มาหยามไม่ได้
ภารกิจนี้เสี่ยงอันตรายรอบด้านเลยค่ะ
ใช่เลยครับ พื้นที่ตรงนั้นมันอันตรายมาก เขมรมันก็ไม่ได้มาตัวเปล่า มีการวางกับระเบิด ทุ่นระเบิดเอาไว้เพียบเลย เรียกว่าทุกย่างก้าวของทหารเราคือความเสี่ยงที่จะต้องเจ็บหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตได้ตลอดเวลา การจะเข้าไปเคลียร์พื้นที่ได้นี่ต้องใช้ทั้งความกล้าหาญความเชี่ยวชาญ และที่สำคัญคือหัวใจที่เสียสละเพื่อชาติอย่างแท้จริง เขาเอาชีวิตของตัวเองไปเสี่ยง เพื่อปกป้องแผ่นดินให้พวกเราได้อยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ในฐานะคนไทยเนี่ยต้องขอบคุณในความเสียสละของวีรบุรุษทุกนายอย่างจริง ๆ ลองไปดูคลิปกันหน่อยครับ
นะครับ อัลฟา9อัลฟา10อัลฟา11อัลฟา12โซนแดงตลาด
เห็นแล้วตื้นตันจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ผมได้ดูคลิปปฏิบัติการครั้งนี้แล้วบอกตรงๆว่าน้ำตาจะไหลเลยครับ มันทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่าพี่ๆทหารที่อยู่ชายแดนเขาต้องเผชิญกับอะไรบ้าง เขาเอาชีวิตของตัวเองไปเสี่ยง เพื่อปกป้องแผ่นดินให้พวกเราได้อยู่กันอย่างสบายใจ เราในฐานะคนไทยต้องขอขอบคุณในความเสียสละของวีรบุรุษทุกนายจากหัวใจจริง ๆ ครับ ทุกคนจะจดจำไว้ว่าสันติภาพที่เรามีอยู่ทุกวันนี้มันต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อ และชีวิตของพวกทหารกล้าทุกท่าน
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ
แล้วมาต่อกันด้วยเรื่องที่บ้านหนองจาน บอกเลยว่านี่มันหนังคนละม้วนกับภูมะเขือเลย เพราะเขมรเนี่ยไม่ได้ใช้ทหารมาสู้ซึ่งซึ่งหน้า แต่กลับใช้แผนสกปรกกว่านั้น คือการใช้พลเรือน ใช้ชาวบ้านของตัวเองมาเป็นโล่มนุษย์ และเป็นเครื่องมือสร้างความวุ่นวาย เมื่อวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคมตอนเย็นๆ แต่มีชาวบ้านเขมรกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามารื้อถอนและก็ขโมยลวดหนามหีบเพลงของฝ่ายไทยที่กั้นเอาไว้ และก็มีรายงานว่าทหารเขมรเองนั่นแหละที่เป็นคนยุยงส่งเสริม บอกให้ชาวบ้านมาขโมยเอาไปขายได้เลยตามสบาย นี่มันคือการปล้นทรัพย์สินทางราชการของไทยกันซึ่งซึ่งหน้าเลยนะ
แล้วทางการเขมรเขาว่ายังไงบ้างคะ
โอ้โห เขาก็ไม่ได้ที่จะห้ามปรามหรือขอโทษอะไรเลยครับ ตรงกันข้ามเลย ในวันอังคารที่ 26 สิงหาคม นายอุมเรียทรีซึ่งเป็นถึงผู้ว่าราชการจังหวัดบันไทยมีชัยของเขมร กลับควักเงินรางวัลมอบให้กับผู้หญิงชาวเขมรคนหนึ่งที่อุ้มลูกเข้ามารื้อลวดหนามของไทยเราอะ
เอ้า ให้รางวัลกับทำที่ผิดกฎหมายแบบนั้นได้ด้วยเหรอคะ
นั่นน่ะสิครับ เขาให้เงินรางวัลถึง 6,200 เรียว ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 50 บาท คือเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่มันคือสัญลักษณ์ มันคือการประกาศโต้งๆเลยว่ารัฐบาลเขาสนับสนุนการกระทำแบบนี้ ใครทำผลงานเข้าตามีรางวัลให้ นี่มันส่งเสริมให้คนทำผิดกฎหมายชัดๆเลย แล้วพอมีรางวัลแบบนี้เดี๋ยวก็จะมีคนแห่กันมาสร้างเรื่องสร้างคอนเทนต์เพื่อหวังรางวัลกันอีกเพียบ มันคือม็อบจัดตั้งชัดๆ แล้วในวันเดียวกันนั้น ตอนเวลาประมาณ 11นาฬิกา50 นาทีกองทัพเขมรก็พาคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว หรือ IOT ซึ่งเป็นผู้ช่วยทูตทหารจาก 5 ชาติอาเซียน คือมาเลเซีย อินโดนีเซีย ลาว ฟิลิปปินส์และเวียดนาม เดินทางมาถึงพื้นที่ พอมาถึงก็มีชาวบ้านเขมรที่เตรียมกันไว้แล้ว มาคอยปรบมือต้อนรับครับ
แล้วพอถึงเวลาเที่ยง 28 นาที กองทัพเขมรก็พาคณะผู้สังเกตการณ์กลุ่มเนี้ยไปดูกองลวดหนามที่ถูกรื้อ แล้วก็เริ่มปั้นหนามเป็นตัวเลย กล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีเราต่อหน้าคณะผู้ตรวจการ ว่าทหารไทยบุกรุกดินแดนเขมร มาติดตั้งลวดหนามปิดล้อมบ้านเรือนชาวบ้าน และชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ก็เลยต้องรวมพลังกันปกป้องประเทศด้วยมือเปล่า
ค่ะ
แถมทหารไทยยังใจร้ายใช้เครื่องส่งคลื่นความถี่สูงหรือ LRAD ทำร้ายชาวบ้านอีก
โห นี่มันวางแผนกันมาเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือกับดักที่เขาตั้งใจวางไว้เลย ถ้าทหารเราใช้กำลังตอบโต้พลเรือนพวกนั้น ภาพที่ออกไปสู่สายตาชาวโลกคือเราเป็นผู้ร้ายทันที ในสถานการณ์นั้นเนี่ยทหารไทยของเราไปเผชิญหน้าด้วยมือเปล่านะ เพราะเรามองว่าอีกฝ่ายคือพลเรือน ถึงแม้จะรู้ทั้งรู้ว่ามีทหารเขมรแต่งตัวปะปนมันด้วยก็ตาม ส่วนเรื่องเครื่องส่งคลื่นเสียงที่เขาโวยวายกันที่เขาเรียกว่า LRAD หรือ Long Range Acoustic Device เนี่ยเราเอามาใช้จริง แต่มันไม่ใช่อาวุธเคมีบ้าบออะไรอย่างที่เขาพยายามจะปั่นข่าวกันเลย ชาวเขมรบางคนหลอนว่าเป็นอาวุธเคมี แล้วอุดจมูกซะอย่างนั้น ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว ถ้าใช้สมองสักนิดก็จะรู้แล้วว่าอาวุธเคมีอะไรมันจะมีเสียงแบบนี้
อ๋อ
เครื่องนี้มันคืออุปกรณ์ส่งคลื่นเสียงระยะไกล มันทำได้ 2 อย่างคือใช้เป็นโทรโข่งพลังสูง เพื่อสื่อสารเจรจาในระยะไกลๆ หรือปรับไปใช้โหมดป้องปราม ซึ่งมันจะปล่อยคลื่นเสียงความถี่สูง ที่ทำให้รู้สึกปวดหูทรงตัวไม่อยู่ เพื่อสลายฝูงชน โดยที่ไม่ต้องมีการปะทะกันทางร่างกาย มันเป็นอุปกรณ์ตามมาตรฐานสากลที่ใช้ควบคุมฝูงชน โดยไม่ทำให้ถึงแก่ชีวิต เป็นการตอบโต้ที่ชาญฉลาดของเราเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะนองเลือดตามแผนของเขมร
แล้วการควบคุมสถานการณ์นี่จะมีการปรับเปลี่ยนยุทธวิธีบ้างไหมคะ
มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้อย่างจริงจังเลยครับ มีข้อเสนอแนะว่าครั้งต่อไป หากเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก เราควรจะใช้กำลังของตำรวจปราบจลาจลหรือตำรวจควบคุมฝูงชนเข้าไปเป็นหน่วยเผชิญหน้าหลักแทนทหาร
ค่ะ
โดยมีเหตุผลข้อแรกคือเรื่องภาพลักษณ์การให้ทหารพร้อมอาวุธสงครามไปเผชิญหน้ากับกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นพลเรือน มันดูไม่ดีในสายตาชาวโลกแน่ๆ และอาจเข้าทางเขมรที่อยากให้เกิดการประทะเพื่อดึงองค์กรระหว่างประเทศเข้ามาแทรกแซง ข้อ 2 คือตำรวจปราบจลาจลเนี่ยเขาถูกฝึกมาเพื่อรับมือกับม็อบโดยตรง เขามีความเชี่ยวชาญ เขามีอุปกรณ์ มีโล่ มีกระบอง มียุทธวิธีในการควบคุมฝูงชนที่ดีกว่าทหาร ซึ่งถูกฝึกมาเพื่อการรบเป็นหลัก
ใช่เลยค่ะ
แล้วข้อที่ 3 ซึ่งอันนี้เนี่ยสำคัญมาก ๆ คือตำรวจมีอำนาจในการจับกุมผู้กระทำความผิดตามกฎหมาย ถ้ามีชาวเขมรคนไหนบุกรุกเข้ามาทำลายทรัพย์สินในแผ่นดินไทย ตำรวจสามารถเข้าจับกุมดำเนินคดีได้ทันที ซึ่งการบังคับใช้กฎหมายนี่แหละคือการตอกย้ำที่ชัดเจนที่สุดว่าพื้นที่ตรงนี้คืออธิปไตยของประเทศไทย ดังนั้นยุทธวิธีที่ถูกต้องคือให้ตำรวจออกหน้ารับมือม็อบ ส่วนทหารคอยสนับสนุนอยู่แนวหลังเพื่อป้องกันประเทศ
แล้วฝั่งคนไทยในพื้นที่ล่ะคะ
โอ้โห พี่น้องชาวบ้านที่สระแก้วเขาไม่ทนแล้วครับ วันนี้เนี่ยเพราะข่าวแพร่ออกไปว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านก็ลุกฮือเลย รวมตัวกันเดินทางไปที่ชายแดนบ้านหนองจาน เพื่อประกาศจุดยืนปกป้องผืนแผ่นดินไทย พร้อมตะโกนลั่นเลยว่า ถ้าจะใช้ชาวบ้านมาเจอกัน ก็ต้องให้ชาวบ้านด้วยกันนี่แหละเอาไปเจอ แล้วยังตั้งคำถามไปถึงรัฐบาลด้วยว่า มัวทำอะไรอยู่ ทำไมถึงปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ ปล่อยให้ชาวบ้านคนไทยต้องมาถือธงชาติตะโกน ชี้นี่แผ่นดินไทยยืนประจันหน้ากับม็อบจัดตั้งของฝั่งโน้นกันเอง
รัฐบาลนี้อึ้งเลยไหมคะ
นั่นสิครับ เครื่องมือในมือก็มีตั้งเยอะแยะ กฎหมายความมั่นคงชายแดนที่ให้อำนาจจัดการพื้นที่ได้เบ็ดเสร็จก็มี ทำไมไม่ประกาศใช้ล่ะ ตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชนที่เขาฝึกมาโดยตรง เพื่อรับมือสถานการณ์กึ่งรบกึ่งพลเรือนแบบนี้โดยเฉพาะ ก็ไม่ส่งไปเป็นแนวหน้า ไม่บังคับใช้กฎหมาย ไม่จับคนที่บุกรุกเข้ามา รถดับเพลิงตำรวจต่างๆ ก็ไม่มี
เรื่องนี้มันร้ายแรงมากนะครับเนี่ยจนคนไทยในพื้นที่ต้องออกมาปกป้องแผ่นดินเกิดกันเอง มันจะยิ่งอันตรายและบานปลายไปมากกว่านี้
เห็นว่ามีผู้บังคับบัญชาระดับสูงไปลงพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ในขณะที่บ้านหนองจานกำลังเดือด วันที่ 26 สิงหาคม 2568 เวลาประมาณ 10นาฬิกา30 นาทีคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพไทยนำโดยพลเอกมนัสจันดี ซึ่งเป็นถึงเสนาธิการทหาร พร้อมด้วยพลตรีวันชนะสวัสดีหรือผู้พันเบิร์ตได้เดินทางลงพื้นที่ชายแดนอีกจุดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือที่บ้านหนองย่าแก้วตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว คณะของท่านเสนาธิการทหารได้เข้าไปดูพื้นที่จริงบริเวณแนวลวดหนาม และก็ชี้ให้สื่อมวลชนดูเลยว่า มันมีบ้านเรือนของชาวเขมรจำนวน 18 หลังคาเรือน ที่สร้างรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทยอย่างชัดเจน ที่เด็ดกว่านั้นคือพลตรีวันชนะได้กล่าวผ่านสื่อแบบไม่อ้อมค้อมเลยว่า ขอส่งเสียงดัง ๆ ไปยังนายฮุนเซนและนายฮุนมาเน็ตให้มาดูแลประชาชน 18 ครัวเรือนของตัวเองด้วย ท่านย้ำเลยว่าเขตแดนตรงนี้เป็นที่ยอมรับร่วมกันตามข้อตกลง MOU 43 การรุกล้ำมันชัดเจนมาก และทหารไทยมีสิทธิ์โดยชอบธรรมทุกประการในการปกป้องอธิปไตย และขับไล่ผู้บุกรุกออกจากแผ่นดินไทย
แหมชัดเจนสุดๆเลยค่ะ
มันต้องแบบนี้แหละครับ ไม่ว่าจะยึดหลักเขตแดนของฝั่งไทยหรือฝั่งที่เขมรอ้างเองก็ตาม บ้าน 18 หลังที่ว่านี้ก็ยังล้ำเข้ามาในดินแดนไทยอยู่ดี ดังนั้นเลิกเถียงกันเรื่องเส้นเขตแดนก่อน แล้วมาจัดการปัญหาการบุกรุกที่เห็นกันอยู่ชัดๆ แบบนี้ก่อนเลย และท่านเสนาธิการทหารยังประกาศได้ว่าจะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC เพื่อกดดันให้เขมรแก้ไขโดยด่วน ไม่อย่างนั้นไทยเราก็มีสิทธิ์ที่จะจัดการในแบบของเรา
แล้วนอกจากที่สระแก้วแล้วยังมีพื้นที่อื่นที่สถานการณ์น่าเป็นห่วงอีกไหมคะ
ยังมีอีกจุดก็คือบริเวณเขาพระวิหารครับ คือวันที่ 26 สิงหาคม พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ออกมาแถลงข่าวด้วยตัวเองเลย ท่านบอกว่าได้รับรายงานข่าวกรองว่า ที่แนวรบพระวิหาร ฝ่ายเขมรมีการลักลอบเสริมกำลังทหารเข้ามาเพิ่มเติม ซึ่งเป็นการกระทำที่ส่อเจตนาไม่ดีอย่างยิ่ง งานนี้ท่านประกาศกร้าวเลยว่า ได้สั่งการให้ทหารไทยในพื้นที่เตรียมความพร้อมขั้นสูงสุด และที่สำคัญที่สุดคือการปรับกฎการใช้กำลังให้เด็ดขาดยิ่งขึ้น หากมีการยิงเข้ามา ก็สามารถตอบโต้ได้ทันที และหากมีการล่วงล้ำเข้ามา ก็ต้องยิงตามอำนาจหน้าที่ ท่านย้ำประโยคที่เด็ดขาดที่สุดว่า ไม่ใช่ว่าบอกให้หยุดยิงแล้วจะไม่ยิงเลย
อือหือถ้าล้ำเส้นเมื่อไหร่เจ็บเมื่อนั้นไม่มีการเจรจาแล้วค่ะ
ถูกต้องเลยครับ โดยเฉพาะในพื้นที่เปราะบางอย่างเขาพระวิหาร ถ้าคุณกล้าล้ำเข้ามาเราก็กล้ายิงสวนไปทันทีเหมือนกัน อำนาจการตัดสินใจถูกมอบให้กับผู้บัญชาการในพื้นที่แล้ว ไม่ต้องรอคำสั่งจากส่วนกลางให้เสียเวลา เราพร้อมที่จะปกป้องแผ่นดินทุกวิถีทาง และได้มีการเตรียมแผนอพยพประชาชนไว้พร้อมแล้วด้วย กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ